ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ พอดีผมจะเอา interceptor นะครับ มาเปลี่ยนเป็นแผงคอของ GT นะฮะ ก็คือผมได้แผงคอมาจากเพื่อนในกลุ่มเนี่ยแหละ ตอนนี้ผมถอดของ interceptor ให้เพื่อนไปแล้ว ตอนนี้เราทำการใส่ของ GT นะครับ ก็วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับ เราถอดยังไงเราก็ใส่แบบนั้นฮะ ก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากที่แผงคอลงไปสุดเข้าที่แล้วนะครับ เราก็ทำการเช็คน็อตนะครับ ก็คือจะมีน็อตทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือตัวที่แผงคอแล้วก็ตัวที่ ตรงหัวโช้คสองข้างนะครับ ก็ทำการไข ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราไขแน่นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่นะครับแผงคอ GT และอันนี้เป็นปั๊มอะดรีลีนนะครับ ซึ่งผมซื้อมาเปลี่ยนเป็นเบอร์ สิบเก้า นะฮะซึ่งเปลี่ยนกันเองนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้วิธีการเปลี่ยนก็ไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่ผมลงไว้ฝั่งคลัตช์ก็เหมือนกันนะครับ เพื่อความสวยงามให้เข้ากันและสองข้างนะครับ โอเคครับปั๊มตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ มือมือเบรกทั้งมือเบรกมือคลัตช์นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย อันนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนๆนำรถไป test นะครับ ไปลองดูนะครับว่ายังขี่ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับ